คนเก่าเล่าอดีต เล่าเรื่องราวที่ไม่ธรรมดาและน่าสนใจ ประวัติศาสตร์หนไหน ฟังเมื่อไหร่ก็ไม่เคยเบื่อ กับอาจารย์ธงชัยตั้งเจริญกุล อดีตคนกรมประชาสัมพันธ์ ซึ่งเป็นนักจัดรายการวิทยุที่รู้จักอย่างกว้างขวาง
ค่ะท่านผู้ฟังคะนำท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่วงคนเก่าเล่าอดีตนะคะไปพบกับอาจารย์ธงชัยกันเลยค่ะตอนนี้อยู่ในสายกับรายการทันประเด็นเป็นข่าวแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณพัชรินทร์สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้เราคงจะเอาใจคนบ้านคลองกันหน่อยนะคะอาจารย์คะ
ใน ครับผมในวันนี้จะเล่าถึง พระพุทธรูปสำคัญซึ่งเคยประดิษฐานที่วัดสำคัญในเมืองพิษณุโลกในอดีตนี่นะครับ
ค่ะ
นั่นคือหลวงพ่อเขียว
อืม
หรือว่าพระสำริดโกสีแห่งวัดยางเมืองพิษณุโลก เป็นพระพุทธรูปปางประธานอภัยสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตร เป็นพระพุทธรูปศิลปะในยุคอมราวดี และก็สกุลช่างอินเดียผสมกับสกุลช่างกรีก ช่วง ตอนที่กำเนิดพระพุทธโกพระสำริดโกสีหลวงหลวงพ่อเขียวเนี่ยเขาบอกว่าจะอยู่ในช่วงปีพศหกร้อยหกสิบสามถึงแปดร้อยหกสิบสามเก่ามากแล้วนะครับ
ค่ะ
เอ่อ องค์พระนี่ เอ่ออยากจะเรียนว่าเป็นเนื้อทองสำริดแล้วก็ผ่านเวลามายาวนานอย่างที่ว่าจนเกิดเป็นสนิม เอ่อสีเขียวจึงเรียกว่าหลวงพ่อเขียวนะ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยประดิษฐานอยู่ที่วิหารที่วัดยางตำบลบ้านคลองอำเภอเมืองพิษณุโลก ทีนี้ในเอกสารประวัติศาสตร์เนี่ยบอกว่าพระพุทธสำริดโกสีหรือว่าหลวงพ่อเขียวซึ่งเคยอยู่ที่วัดร้างในค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกองทัพภาคที่สามค่ายทหาร บอกว่าตอนที่พบเนี่ยองค์พระก็พิงอยู่ที่ใต้ต้นโพที่วัดร้างอยู่ในค่ายทหารดังที่ว่านี้ ในสมัยนั้นเนี่ยที่พบพระที่วัดร้างที่ว่านี้ในค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนี่พบเจอสามองค์ด้วยกันเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยสององค์แล้วก็พระยืนปางประธานอภัยหรือว่าหลวงพ่อเขียวตามที่ว่านี้อีกหนึ่งองค์
ค่ะ
ในคราวนั้นเนี่ยหม่อมเจ้าอลงกตก็ให้ร้อยเอกพร้อม นำพระทั้งหมดไปไว้ที่วัดยางอำเภอเมืองพิษณุโลก โดยหลวงพ่อเขียวนี่ก็มี การชำรุดอยู่บางส่วน ต่อมาทางวัดก็ได้ซ่อมแซมพระบาทแล้วก็ทำพระเกศบัวตูมใส่เข้าไป โดยที่เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ มีความศักดิ์สิทธิ์ก็มีคนถามหาไม่ว่าจะเป็นคนในพิษณุโลกก็ดีคนต่างจังหวัดก็ดี ถามหาหลวงพ่อเขียวมาโดยตลอด ท่านที่จะไปชมหรือจะไปกราบสักการะหลวงพ่อเขียวก็ไปก็ได้ที่วัดยางตำบลบ้านคลอง อำเภอเมืองพิษณุโลกเรานี่แหละ
ค่ะ
ข้อมูลนี้ก็ขอบคุณคุณก้านรงค์ภักประภัยรถรางนำเที่ยวพิษณุโลก
ค่ะ
ซึ่งได้บันทึกเรื่องราวนี้ไว้นะครับ
ค่ะ
สำหรับคนเก่าเล่าอดีตนี่จะขอเล่าต่อไปถึงวัดร้างที่ว่านี่ที่ว่าอยู่ในค่ายทหารค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เอ่อที่ค้นพบหลวงพ่อเขียวที่ว่ายืนพิงต้นโพอยู่เนี่ยนะครับ ซากวัดร้างดังกล่าวที่แท้จริงก็คือวัดราชประดิษฐานท่านผู้ฟัง ซึ่งเมื่อคราวที่กรมพระยานฤทธินรานุวัติวงศ์ได้เสด็จมาเป็นส่วนล่วงหน้าเพื่อเตรียมการเททองหล่อพระพุทธชินราชในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ กรมพระยานริศรานุวัติวงศ์นี้ได้ทรงทำแผนที่เมืองพิษณุโลก และแผนที่พระราชวังจันทร์ ในแผนที่พระราชวังจันทร์นี่ก็มีพระราชวังจันทร์มีสระสองห้องใกล้ๆกันก็มีวัดราชประดิษฐานและก็วัดยาง ในขณะนั้นนี่ยังไม่มีค่ายทหารนะครับ พอทหารมาตั้งค่ายทหารก็เลยล้อมรั้ว พอล้อมรั้วเสร็จแล้ววัดราชประดิษฐานก็เลยเข้าไปอยู่ในค่ายทหารตามที่ว่านี้
ค่ะ
ส่วนวัดยางนี่อยู่นอกค่ายทางด้านเหนือนะครับ วัดราชประดิษฐานนี่ปัจจุบันก็เป็นวัดร้างยังไม่ได้มีการบูรณะ มีป้ายเขียนไว้ที่วัดร้างบอกว่า มูลหรือเนินดินแห่งวัดราชสถานเขียนแค่นี้นะครับ
ค่ะ
ทีนี้วัดราชประดิษฐานนี่อยากจะกราบเรียนว่า ในประวัติศาสตร์บอกว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ได้จัดให้มีการชุมนุมแม่ทัพนายกองเพื่อถือน้ำพิพัฒน์สัตยาคือดื่มน้ำสาบาน ก่อนยกทัพไปตีอวะ และก็ได้ทรงประกาศอิสรภาพที่เมืองแคลงเมื่อปี สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นคำว่าวัดราชประดิษฐานก็แปลว่าวัดที่สร้างโดยพระราชาหรือว่าสร้างโดยพระมหากษัตริย์ ถ้าได้มีการบูรณะวัดราชประดิษฐานในค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็จะทำให้ประวัติศาสตร์สมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั้นมีความสมบูรณ์เพิ่มมีความสมบูรณ์เพิ่มมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณที่ทุกท่านติดตามฟังวันพุธหน้าจะเสนอเรื่องมูลนิธิสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเพื่อการศึกษาขอบคุณสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านจะพบกับคนเก่าเล่าอดีต ได้เป็นประจำทุกวันพุธ ท่านอยากฟังเรื่องอะไร หรือมีข้อเสนอแนะ แจ้งได้ที่ สวทพิษณุโลก โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า สอง หก เจ็ด ศูนย์ สี่ เก้า หรือเพจ เฟซบุ๊ก สวทพิษณุโลก.